ว่าละอ้อมหอยครับพี่น้องกำลังล้าง
บ่หอย
แต่ว่าเบิ่งหอยคือหอยน้ำยั่ง โอ้ไฟพอดีกำลังเฮิงพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำข้าวดินลงไป หอยก็จะน้อยพี่น้อง เอาดอกเอาโบบลงไปถึงบอกถึงดอกถึงติ่ง FC ทุกคนทุกท่านมากินอ้อมกบเสือกบครับ โอ้กบเสือกอ้อมหอยเสือกกบครับพี่น้อง หอมเด้น่ากินมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆบ่ายๆพี่น้องเฮ็ดปลาแดกแล้วแล้วสิไปลกบักถั่วดินบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับไปพี่น้องไปลกมาโทษดินครับ ยายปางว่ามันแก่แล้วเพิ่นลกมาต้มเธอนึงแล้วเด้
สอง
3 4 5 6เงาบ่
แม่น
เมื่อนี้พาหลานเพื่อนนิดครับอันป้าแม็กไปลก พอดีฮะพอได้เชิญห่อเขาประดับดินนำครับพี่น้อง
แม่นเราสิได้เฮ็ดข้าวประดับดินใส่ห่อ
โอ้กำลังบดมาพอดีว่าหันละแดดฮ้อนเหมือนกัน มักมองเลยทูไป
พอดีบด นี่เด้ห้อยมาลกห้อยข่อยมาลกหน่อยหนึ่ง
แสดงว่ามันลงโหเต็มที่แล้วนี่จนเบอร์มันเหลืองแล้วนี่
แม่นใบมันยุบแล้ว
มาพี่น้องมาลกมาทั่วดิน
เอามันเป็นจั่งใดคือใส่ยากแท้
โอ้
เอาพ่อน้อยลกโซ่
คันเห็นโคตรปุกๆนะนี่ตะเก้าก็ว่ามันได้การเงินแล้ว แล้วแต่ใจปางมาลกจะเงาดอกห้อยลก3 4 5เงานี่เดียวนี่ ลกง่ายบ่ป้าแม็ก
โอ้ตัวดินก็พอ
พี่น้อง
มันขึ้นมดอยู่บ่ใหญ่
หมด
โอ้ซ้ำนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่เด้มึงอะนะมันหัน ขึ้นมดบ่หรอโอ้มดอีตัวละ
มากับบ่เอิ้นใส่แบบนั้น
เอาอีจะเงาก่อนแถวนี้
อ่ะลก
ปลูกอย่างเดียวตั้งใจปลูกอย่างเดียว
บ่ได้ยากเด้เน็ตนั่นจนที่ออกงอก
โอ้ยอ่อนอแล้วพี่น้องฮะน่ะ แสดงว่ามันแก่แล้วนี่
แก่เต็มที่แล้ว
พูดอะ เงาะหลายหน่วยละ เอาลงต่ำๆกันได้ง่ายครับพี่น้องเบิ่งตอนมันปุ้ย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 ขึ้นมานี่ไหมนี่ นั่งลงนั่งลงนั่งแล้วบ่ เบิ่งพี่น้องฮะน่ะ
โอ้ดกคักคนน่ะ
ซ้ำนี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องมีได้ อันนั้น
บ่ได้บำรุง
มีได้บำรุงก็ได้เสื้อปุ๋ยนิดหน่อยครับว่ามีบำก็บำอยู่หน่อยนึง โอ้ลกง่ายลกง่ายขี้ดินก็มีค่อยติดได้มันแห้ง
สั่นจั่วๆออก
นี่โอ้ เป็นแมงหน่อยๆนึงเพราะมีได้เสื้อฟูรดานมีได้เสื้อเลยครับพี่น้องปลูกแบบ ธรรมดาเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นะ จะเงาแล้วนี่สี่เงาแล้วป่ะนี่ พี่น้อง
โอ้เน็ตพุ่นน่ะโอ้
ทางนั้นเป็นอะไรทางป้าแม็กดกบ่
ทางพุ่นแห่งคักพุ่นน่ะ
โอ้ไปแย่งทางพุ่นนะพี่น้องเบิ่งหน่อยยายมันงามกว่า
พุ่นน่ะ
ทางมันสมบูรณ์กว่าพุ่นนะ แย่งลงต่ำๆตอนมันเตะมันจะขี้ดินปุ๊บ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 ขึ้นมา
เอา
เบิ่งกันนะลูก
พอดีตัวนี้พอดีฝนมาตกถึงเนาะ แต่ว่าเมื่อวานมันอยู่ที่แข็งๆอย่างน้อยไหมพุ่นน่ะเออพี่น้องมามามา
ทำนี้นะเนาะพอได้ต้มได้กินอยู่เนาะ
พี่น้อง
สะอ่อน
เดี๋ยวแม่ปางสิไปลบบักถั่วดินก่อนเด้อบัดทีนี้
อ่ะยายมาลกไฟเดี๋ยว
พี่น้อง โอ้ยหน่อยเดียว
น้องผลงานที่ได้มา ลกขึ้นมาแล้ว โอ้ทางคุณแห่งคักเนาะทางหลานเพื่อ
ทางผีมันหน่วยยาวดีนะ
เพราะว่ามันทางนั้นมันงามกว่าตรงนี้มันสันนวล
ไปพ่อน้อยเอาขึ้นล้อ
เดี๋ยวล้อมาเซอร์ก่อนเด้อครับพี่น้องบัดนี้
อยู่เขามาเดี๋ยวเอามาใส่ เอ้ยสะอ่อนเลย เอาแนวมัน
เอาหน่อยเลย
เมื่อไหร่มันจะแก่
แล้วล่ะ ดูตาเงี้ยไว้
เอาพ่อน้อยเดี๋ยวเอาใส่ล้อ
แก่แล้วเนาะของยาปัง
ฮะ
แก่แล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยวเอาแก้ปันไดอีก
เอาขึ้นลอกกันบัดนี้
ไป
เอ๊ะปูกำลังจะแก้มือแก้มันเริ่มอ่ะ
แก่ของแท้
นี่
โอ้ยพุ่นน่ะ
เริ่มมีแก้มละแก้บัดนี้ล่ะ
จืด นะรอไปปิดอยู่เฮียนเด้อพี่น้อง
เด่นสายเอ้ย ลกทั่ว
ปาด เต็มรถอยู่หมอกก้อครับผม
เห็นมากรกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้รถทั่วครับทั่วดิน
รถทัวร์
รถทั่วดินเด้อ ครับทางหน้าทางหลังมีแต่ทั่วดินทั้งปัดพี่น้องเอ้ย ปิ่นป่านนี้ตัวนี่สนุกขนาดปูเอ็ดดินดินจบเจออยู่พี่น้องเอ้ยมาปิดมาทั่วดินเด้อ FC ทุกคนทุกท่านบ้านนี้ เอาเดินนี่ละเฮาแถวๆนี้ละ มองได้ผมขอคุยนี่ละ
สวัสดีค่ะ ยกตีน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทูจ้าทูทูจ้าทูน้องมาเรียมาชมคุณยายคุณย่า
อีล่าเป็นเพอยังไม่ไปปิดมาโทษดินมาฮอดเทินแล้วไปปิดไปก็ซ้ำมันไม่ได้ต้มง่ายได้
นางเฮ็ดอูดปูดอยู่
ไปปิดมาโทษดินเด้อพุ่นน่ะน้ำยาแม็กพุ่นน่ะ
นั่นดูนะคุณย่าคุณยายป้านิดนะทำอะไรนะ
ได้มาแล้วก็มาปิดได้ครับพี่น้องบ้านนี้นะปิดมาโทษดินทางนี้กับลานเพอ
ผู้ใดปลูกก็มาปิดเด้อ
ทางนั้นกับป้าแม็กยายปาง
ทีมงาน
อย่าจมว่า ปิดหญ้าได้ยายเอ้ยคอยปิดเอาพุ่นน่ะ
ก็จมหรอกมันแสบ
เป็นดกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีนวัตกรรมแบบว่า
ขนาดไม่ได้อัน
แนวสางออก
ใส่ฟูระดานใส่เพลอกันได้การอยู่พุ่นน่ะพี่น้องมาหอดบ้านหอดเทือนละ
เอาวัน ติดมอเตอร์ไซค์
บ่ค่อยมี
เอา
เอ้ย
เสื้อล้อมอเตอร์ไซค์ยกสองขามันขึ้น
โอ้ได้หลายแล้วได้นอปลาแม็กปิดวางยานี่ก็ได้
เวลาอยู่มันจบสุหน่อย
นี่โอ้ไข่อยู่สั
บ่ค่อยแม่งนะ
ไม่ค่อยเป็นแมง
โอ้ปีหน้ามาปูน้ำเด้อปลาแม็กเดี๋ยวละไถเธอปู
มา
น้ำเดียว
พูดถึงมวนเนาะ
เธอยายปางได้หมู่เสียญาเนี่ยย่ามไซเราไป <laughs> ผู้เดียวเราก็จะการ
แต่ว่า
เอาสำนี้ก่อนพี่น้องบานนี้
เช้ามื้อต่อมาเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
นี่แล้วหลังจากไปลกมาโทดินมาเมื่อวานนี่ครับ
ค่ะ
ก็พอดีได้มานึ่งไปลงวัดเข้าบุญเข้าประดับดินครับพี่น้อง
ค่ะ บุญเขาประดับดินน้ำท่วมหน้าบ้านพร้อมจ้าฝนตกหมดคืน
แต่ว่าก็มีแห้งกระดอละลูก
เฮาบ่ตกเฮาบ่ตก
ตกประมาณจัก10 กว่านาทีนะแต่มันละไม่ได้มองไหลไปครับมันก็ค่อยซึมออกขี้ดินมันยังแห้งเฮอครับ
พอให้น้องไอดินได้มาปั่นจักรยาน
มื้อนี้บ่ได้มามื้อนี้
ไม่
อันนี้ยาย
เพราะว่า
ได้เตรียม
ปาง
วันจันทร์
โตจ้ะเดี๋ยวไปวัด
ก็เราไปลงวัด
ข้าวสารอาหารแห้ง
มีสุอันสุแนวเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็สิมีอันนั้นเนาะจ้ะผลไม้
เครื่องอยู่ของกินเป็น
ห่อข้าว
แปดอย่าง
ข้าวต้ม
ห่อ
เก้าอย่าง
ข้าวนม หัวตายพละลูกเอ้ย
มีสุอัน
ข้าวต้มขนมปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งกบจ้ะพี่น้อง
ปิ้งเนื้อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
บรรพบุรุษ
เป็นบรรพบุรุษ
ครบเบิด
พี่น้อง ฮอดยามก็ต้องทำบุญพี่น้องเอ้ย
ไป สาธุบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ถ้าพ่อสิมีเมนูหยังน้อ
ว่าละอ้อมหอยครับพี่น้องกำลังล้าง
โอ้บ่หอยจูบ
งาม
หอยจูบมาแต่น้ำทางเขาวงพุ่นเด้อพ่อเอ้ย
เบิ่งมาจากสะเลก็อ่างสะเลก็พ่อก็ลืมละอ่างเจ้าเขาวง
แม่อ้างอยู่เขาวงซื้อว่าหยังเกาะ
แต่ก็มีว่า แต่ว่าเบิ่งหอยคือหอยน้ำยั่งว่ะ
อันนี้แช่ไว้คืนหนึ่งละจ้าพี่น้องเสียมาตัดก้น
บางเทื่อเพิ่นก็ละได้อยู่น้ำยั่งแถวเขาวงละลูกเบิ่งสายพันธุ์คือหอยน้ำยั่ง
ประมาณนั้นละมั้ง ซื้อ20 บาทพี่น้องเอ้ยพายเส สิ
ได้อ้อมบักใหญ่พี่น้อง
ออมใส่กบบ่พอ
แม่นมื้อนี้ละอ้อมเสื้อกบเด้อครับพี่น้องเสื้อผักกะแยงหอมๆกินตอนเช้านี่แหละครับ
จัดไปพ่อ สับก้นหอยจ้ะ
เดี๋ยวตัดก้นหอยทาซ้ำพุ่นละยายปางไปวัดมาพุ่นละ
สองสาม
ขังไว้ว่ามีหน่วยตายอยู่หน่วยนึงบ่ ก็ออกไปละ ตัดก้นหอยกันเด้อพี่น้อง ก็นอกประมาณนี้ละ
เป็นตาอ้วนแท้พ่อเอ้ย
คันผู้ มักสีขมๆก็เอาไปปลายมันก็ได้ แต่ว่าอันนี้เอาแบบขมพอดีโน
จ้า
หอยขมนี่ก้นมันก็ขมจังหน่อยได้พี่น้องเลย ตัดออกประมาณนี้
คันพี่น้องบ่อยากใส่มีดมันจะมีกรรไกรอันใหญ่ๆจ้ะตัดได้เลย
พอสถานัดมีด
เอ้ยกรรไกรใส่ก็บ่ถนัดดอก
ตับแต่เดียวกันได้ผลคันฟันถือว่าฟันพิษก็มีเฮานะนี่ละ
ขอสับก้นหอยกันเด้อจ้า จ้าพี่น้อง วัตถุดิบของเราทุกอย่างพร้อมแล้วเอาเปิดไฟเปิดไฟ
บัดนี้ โฮซิเคอร์ได้มาแล้วบ่
อู้ลืมพอ
เด้
มาหอยตัดก้นเรียบร้อยจ้ามื้อนี้สิออมใส่กบหน่อยพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักหลายอย่างมากเลยยอดบักพริกบักบวบบักอื้อยอดบักอื้อจ้าผักกะแยงนะจ้าผักกะแยงหน้าปลูกเองหอมๆ ใบผักอีเลิศขาดบ่ได้ผักชีลาวต้นหอมอิหยังก่อนนี่ยอดผักไทรดอกแคปาดผักเต็มกระโตกหนึ่งพอ
นี่แหละมันยังแสบลูกต้องเฮา
ข้าวเบื่อเตรียมเรียบร้อย มื้อนี้พ่อน้อยสิเป็นเชฟเองจ้ะ
ครบเครื่องครบขัน โอ้สบาย
อ่อมหอยอย่าให้เผ็ด
และตำแจ่วกับหัวหอมกับกระเทียมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อถามว่าบักพริกพอบ่ใส่ว่าอ่อมหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็ม
ขึ้นเนาะ บ่เอาแนวนั้นบ่ลูกมันยังจูบง่ายเนาะ
พริกกระเทียมหอมแดงจ้ะ
คือ เร่งไฟขึ้นเนี่ยลูกมันยังแจ้ง
เห็นแล้ว
บ่ คือละโคกบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โคกบซะก่อน
เพราะมื้อนี้เราอ่อมใส่กบจ้ะเราต้องเอากบไปคั่วก่อนมันจั่งบ่คาว
กบให้มันสุกให้มันหอมซะก่อน แล้วก็ เจียวเสื้อกระเทียมเสื้อหัวหอม กบขัน โอสิเคอลงไป ผงชูรส เต็มโบงไปเลยได้อพี่น้อง เพราะว่ามันหอยหลายเติบมานี่ เกลือลงไป ปลาแดะปลาซอยตัดโหเด้อพี่น้องนี่ น้ำหนุนนัวนี่ละมาเสิร์ฟแกง เสิร์ฟออม มาจาก3ทัพพีเนาะลูกแบบนัวๆไปเลย
จ้ะจัดไปเลยค่ะ
เหนียวเต็มไปเลยโอ้ยเสิร์ฟเกลือไปหลายเติบ
โอเค
คือพ่อว่าหอยหาเค็มแกไม่ได้เด้อ โอ้ไฟก็พอดีกำลังเฮิงพี่น้องเลยโคกันเด้อบาดขนาด โคแบบนี้ล่ะพี่น้องมันยังหอมดีเด้อ โอ้น้ำแดงคอมเลย หอยเสือกบน้อยมันครับพี่น้องมาแซ่บๆอย่างเดียวนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน โอ้ได้การแล้วได้พี่น้องหอมห่วยๆแล้วบัดนี้คนหม้อแดงละ เตรียมน้ำกันเด้อบาด
โอ้หอมหอมหอม
รับรองว่ามีได้กินข้าวพี่น้องหอมแซ่บกันแบบนี้
ลำดับต่อไป ใส่บักหอยบ่พ่อ
บัดนี้ก็เอาหอยลงรถเด้อพี่น้องเลย น้ำอยู่ก้นกระทะน้ำละลายพูด เนี่ยเย็นน้ำมันจะไม่กันได้อลูกครับ
ใส่เลย
หอยลงไปเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้ แซ่บ คือเห็นแต่หอยจ้ะบัดนั้นเนื้อกบมันเราไปอุดเฮานำมัน ฝากหอยคักซะแล้ว
เอามา test รสชาติสิคะวันนี้ test รสชาติค่ะ ชิม โอ้ยหิวแล้ว หิวแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา
เอา
ค่อยๆเคี้ยวลูกแม่บดหยาบไหม
วันนี้กินข้าวโชว์ยาตู้ค่ะ
อ๋อ
อ้าม อ้ามอ้ามมัมมัม
เคี้ยวเคี้ยวค่ะ เคี้ยว ก่อนกลืน ใช่ หนูต้องเริ่มกินหยาบๆได้แล้ว หนูมีฟันแล้วค่ะ ใช่ วันนี้มะลิกินไก่แล้วก็ไข่แดงแล้วก็ผัก5อย่างค่ะ ก็น้ำซุปซี่โครงหมู อยากไปได้เดี๋ยวนี้ อยากขี่รถเล่นน้ำท่วมหน้าบ้านนะ วิ่งก่อนนะแม่พาไปค่ะ รถก็
วันนี้ละเซอร์เข้าเบอร์ก่อนเด้อพี่น้องเลย ขลุ่นให้มันสีเตะๆก่อน เสิร์ฟน้ำข้าวเบอร์ลงไปหอมหอยจะกบน้อยพี่น้อง
ก็ได้ครบหน่อยมาแต่ทางไหนครับ
ว่าซื้อตัวโล ซื้อน้ำมันเลยไอ้ที่เล็กมาลอกขายของปลาทูนละเพิ่นก็ใส่หลานเพิ่นมาขาย
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามันฟดจักหน่อยก็เราพักมาลงดูไป
ผักเต็มถาดเลยครับผม
โอ้มีทะเลฝานอยู่ลูกเดี๋ยวพอ ฝานแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าเบอร์ครับเป็น
คนเรื่อยๆครับ
ก้อนพริกก้นหม้อนี่ละขลุ่นมีได้ครับพี่น้องอ่ะมานี้คือละ
เดี๋ยวได้ลำข้นให้ครับ
ในการละละบาท นี่ก็ผักซี่อันนี้นะ
นี่ผั กมี4ใบเนาะครับพ่อครับ
แม่น ผักซี่ผักใส่ แล้วก็ ผักหอมโบหอมแบ่ง ผักคำพูผักอีเลิศครับพี่น้องดอกแค่ดอกมะโบบมะโบบนำครับพี่น้องแล้วก็ผักกระแยง ยอดผักมะอูบแน่ครับแล้วก็ อันยอดมะคิดนำได้ครับติดรูโดดมาพร้อมเรียบร้อย
อันนี้ยอดผักกระแยง
แมนเสริมมัดนี่ละโลด
นี่ที่เด็ดอีกแบบนึงแล้วก็
โอ้ลืมผ้ามาโบกหน่อยนี่มันสียังไง
โอ้ย ผักแบบจัดเต็มเลยตัวนี้ครับ
แมน
แล้วก็นี่ครับนี่ออมนี่ผักชีลาวนี่โอ้ย
สุดยอดเลยแล้วลูกเอาไปลงหม้อบาดนี่เอาเสียงฟดอุกๆละ
สุดยอด
เอามาโบกลงก่อนที่มันสุกซาๆก็หมูจังหน่อย ดอกแค่ตามลงไป ดอกมาโบกลงไปถึงบอกถึงดอกถึงติ่งผักดอกผัก โอ้ได้การมันมีหลายผักหลายแนวพี่น้องเลย มีดิเซอร์แต่ผักอีตูครับว่าได้ผักกระแยงแล้วก็เลยมีเอาผักอีตูมัน ผักอีตูก็เริ่มอันนี้ละมันโรยลาแล้วแยกหามาปลูกใหม่แล้วว่ามีทันได้ปลูกอยู่ พลิกลงไปหาน้ำร้อนกันเด้อพี่น้อง อารมณ์มีทันเนี่ยเหลืองเฮ้อเด้
อืมคันผัดบ่ได้น้ำเดือดบ่ดีครับ
แม่ลูกคือเฮาขลุ่นพริกมีทันมันก็จะออกสีเหลืองๆใช่ไหม ลงน้ำร้อนแล้วไม่ได้ ขากบกับมุนเฮาเดียวนี่ละ โอ้สุกแล้วล่ะครับพี่น้องมาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านมากินอ้อมกบเสือหอยด้วยครับคน โอ้มากินข้าวนำเด้อนะเนียนเอ้ย นี่อ้อมกบเสือหอยนี่แซ่บๆนี่กูด่ะอุ้ยคุณนะนาเนียนเพิ่นมาซื้อเจียวแต่เช้าเลยมัน อ่ะละผงแล้วครับพี่น้องบานนี้ เด้อพี่น้องเอ้ยบานนี้ FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีพี่นะมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ โอ้ อ่อม กบเสือหอยอ่อมหอยเสือกบครับพี่น้องมื้อนี้ หอมเด้
น่ากินมากๆเลยครับ
ยังมีอาหารเสริมอยู่เด้อพี่น้องโคโตไว้เมื่อคืนนี่
อ้อเป็นตาแซ่บแท้
พี่น้องเลย ขอด้านนี้ก่อนเถอะ
โอ้ขาตัวครับผม
อ่อมกบเสือหอยพี่น้อง
ผักกะแยงใส่บ่ล่ะ
เสือตัวใหญ่ครบหมดทีนี้หลายผักอยู่เด้
บ่ ใบหอมห่วยๆ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
จำน้ำมันก่อน พี่น้อง
มาเด้อครับ
หอมผักกะแยง
โอ้เฮาท้าพี่น้องแต่มันยังฮ้อนแห้ง ดอกแคครับหอมซะก่อน
เป่ามา
จำน้ำโนโน
ฮ้อนเด้
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ โคต่อพี่น้องโคต่อนี่ มาแซ่บๆอย่างเดียวเด้อพี่น้อง แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่านครับ น้องไม่ได้กินแต่เฮิงแต่นานแซ่บพี่น้องไอออมหอยเสือกบ
สวัสดีครับ อันนี้เสียงนกอีหยังนี่ครับพ่อครับ
เสียงนกเขาตัวลูก
อ๋อ
นกเขาสว่า
อ๋อกูรุกกูรุก
นี่มันนกเขาใหญ่ มันเอ็ดหั่งไว้ทุกต้นทุกต้นเลยดิ
อืม
อยู่ต้นนั้นมาตะกบ ฟักไข่ดัง
แบบว่าตัวหนึ่งเห็นห้างเห็นหลายห้างกันสิบ่ครับ
มีแล้วมันหลายตัว
อ๋อไม่มีหลายตัวอ๋อ
หลายหั่งหลายตัว
ครับ อืม
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยโคต่อกับครับ
บักหอยเลาสุกดี เอาใหม่บ่ลูก
ไม่หายบ่ครับ
ตอนนี้มันยังฮ้อนเลยไม่ทันได้จูบพี่น้อง
มันอ้วนๆบักหอยอ้วนดีเด้อ
โอ้มึงนะครับหอย
หอยเราแน่นอน
เจียวบองมาจำเสือกันนะโนๆกันนะ
อืม ฮ้อน
บรรยากาศคือยามอยู่ทงอยู่ท่าได้กินออมหอยเสือผักชี หอยก็มีจะอ้วนไปเลยนะครับพี่น้องแต่มาแซ่บแซ่บ
นี่ก็อ้วนก็มีแหละ
<laughs> แม่นบ่ใหญ่
หลังน้ำหนีนะ อืม กูดูกูดู
คันหลังเกี่ยวเข้าปวดแล้วหอย ทางโอนยำนี่มีกระรอด
มันไม่กินเขาไปดิ เอาอินนะ
แน่ จังว่าเด้อเห็นเพิ่นย่างมือเฮิน
เดี๋ยวเราสิลงมาเอา
ลืมห้องหลาน
นี่เราบอกมาไง
อ๋อเป็นยังครับแม่
ถ้าถ่ายรูป
โอ้รูปแม่ซีบ่
อืม
หอยแม่นแม่ซีแม่แม่อะไรก็แม่จำศีล อันแม่ซีเพิ่นต้องอยู่วัด
ไม่ออก
เขาเจ้าก็สิมาปฏิโมกข์นำ
มื้อนี้
เราก็สิบ่อยู่ดอก
คนไปวัดหลายบ่ครับแม่ครับ
หลายเด้อลูก
พอ200บ่ครับ
ห่วยว่ามันสิถึงอยู่บ่
เตรียมศาลาเนี่ย
เกือบแม่นบุญอันนี้เพิ่นไป แทบทุกหลังคาเรือนน่ะ
เป็นเขาประดับดินต่อไปก็เป็นรอบบุญข้าวสาก เสื้อผ้าหลายๆมันแซ่บเนาะ มันมีหลายรสชาติของผัก
โอ้แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ
นวลมันใสดี
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ มื้อนี้กินข้าวกับอ่อมกบเสือหอยครับอ่อมหอยเสือกบครับครัวต่อแน่เจียวบองแน่โอ้คักครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับมาแซ่บๆเดียวครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ